มาฝากกันนะครับที่เทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับเขามีกลยุทธ์ครับคุณผู้ชมครับในการกำจัดขยะอันตรายรวมไปถึงขยะที่อยู่ในชุมชนด้วยนะครับให้เกิดความปลอดภัยวิธีจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันครับ ที่เทศบาลนครอุบลราชธานีได้สนองนโยบายของรัฐบาลในการจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายด้วยการจัดกิจกรรมคืนความสุขให้กับคนอุบลราชธานีด้วยการกำจัดขยะอันตรายชุมชนอย่างปลอดภัยให้ประชาชนในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีนำขยะอันตรายเหล่านี้ครับแล้วก็ขยะทั่วไปมาแลกเป็นของกินของใช้อาทิไข่ไก่ผงซักฟอกสบู่ยาสีฟันเป็นต้นนะครับซึ่งนางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาซึ่งอยู่หน้าบริเวณอาคารกองสาธารณสุขนะครับได้รับความสนใจจากประชาชนนำขยะภายในครัวเรือนมาแลกกันอย่างคึกคักครับโดยส่วนใหญ่ก็นำขยะที่มาจากขยะจำพวกอันตรายนะครับได้แก่ถ่านไฟฉายหลอดไฟแบตเตอรี่นะครับกระป๋องสีกระป๋องสเปรย์และกระป๋องสารเคมีกำจัดแมลงซึ่งเป็นขยะที่กำจัดได้ยากและเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมด้วยทั้งนี้เพื่อสร้างสำนึกในการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธีแล้วก็สร้างวินัยของคนในชาติในการจัดการกับขยะอย่างยั่งยืนนั่นเองก็เป็นตัวอย่างดีๆที่นำมาฝากกันนะครับ
เริ่มต้นกันคนละไม้คนละมือเล็กๆน้อยๆนะคะ มันก็ทำให้ปัญหาแก้ไขได้เดี๋ยวเราปิด